យូរយូរបានមកម្ដងទេបងប្អូនអើយ
วันนี้ที่กระท่อมของผมฝนตกครับพี่น้องครับรู้สึกว่าพายุจะเข้าอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพวกเรามาก็ตรงเป๊ะเลยครับฝนตกพรำๆบรรยากาศดีๆอย่างนี้ฟ้าหลังฝนวันนี้ผมชวนอาจารย์เปาสายบันเทิงมาดักกุ้งกันละครับดักกุ้งรอบก่อนก็หมานอยู่นะครับแต่วันนี้อาจารย์เปามาเยี่ยมที่กระท่อมมานอนนากันก็ต้องหากับข้าวแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับอาจารย์เปาบอกว่าวันนี้ฝนตกอยากจะลองลงมองดูนะครับไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าครับลงทั้งมองและก็ลอบดักกุ้งครับสองอย่างเผื่ออันหนึ่งอันไหนไม่ได้เราก็จะเผื่อได้ลุ้นกันละครับวันนี้เหยื่อที่เราจะใส่ไปในรอบดักกุ้งของเราก็ใช้เช่นเคยนะครับก็คืออาหารปลาดุกนะครับผมจะใช้มัดไว้แบบนี้เพราะอาหารปลาดุกเขามีขนาดเล็กเดี๋ยวเขาจะลอยฟุ้งออกจากรอบดักกุ้งของเรานะครับเนินของคลองส่งน้ำนี้เป็นเนินที่ค่อนข้างจะชันนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราลงใส่มองแล้วเปียกแล้วก็ต้องลงไปดักเพื่อที่จะได้ความชัวร์แล้วครับมีเทคนิคในการดักอยู่อย่างหนึ่งครับมีคนแนะนำผมมาว่าให้ใส่ลอยน้ำไว้นะครับให้เหนือน้ำนิดนึงลากุ้งเข้าหรือปลาเข้าเขาจะได้มีอากาศหายใจไม่ตายครับอีกอย่างกุ้งของเราก็จะยังสดๆและก็สามารถไปทำกุ้งเต้นได้แหละครับพี่น้องครับข้าวที่นาที่กระท่อมปีนี้เริ่มแตกรวงกันแล้วครับบ้านพี่น้องล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนเช้ากันครับ
ใครแปลไม่ออกก็ให้หนุ่มสุรินทร์แปลให้นะครับพี่น้องครับ
เสียงไก่ขันยามเช้าบอกสัญญาณของวันใหม่ข้าวเหลืองอารามหมอกลงจางๆที่กระท่อมวันนี้บรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับเช้าตรู่แบบนี้สดชื่นมากครับวันนี้เรานอนนาฝนที่ตกลงมาเมื่อวานบวกกับมีน้ำค้างในช่วงเช้าๆเกาะตามผืนหญ้าแบบนี้ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆสดชื่นเขียวชอุ่มและวันนี้เช้านี้ก่อไฟกินกาแฟกันพร้อมที่จะไปกู้มองและก็ลอบดักปลาของเราครับไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ขอเสียงคนเสาะกราวหน่อยเลย ดูท่าเต้นคนเสาะกราวหน่อย
ก็เป็นตามคาดแหละครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่หมานแหละครับจานเปาบอกไว้เมื่อตอนเย็นแล้วแหละครับว่าคงไม่หมานหรอกเพราะมองมันสั้นไปแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีลอบดักกุ้งของเรามายกอันแรกก็หมานเลยครับพี่น้องครับนี่ครับมาจากไหนไม่รู้ครับเจ้ากบตัวนี้โอ้โหพี่น้องไซส์หน้าป่นเลยครับนี่แหละครับหมานแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับคือแผน2ของเราก็คือใส่ไว้2อย่างทั้งมองและก็ลอบดักกุ้งนะครับคงจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งหมานบ้างเลยครับตอนนี้หมานกบแล้วแล้วมาลุ้นกุ้งของเรากันตามไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับ
ชอบชวนเพื่อนพ้องมิตรสหายสุรารำไรเพลิดเพลิน
โอ้เต็มเลยครับพี่น้องตัวนี้มุมไหน อู้อันนี้ได้ก้อยทีเดียวได้ก้อยเลย <laughs> อันนี้ทีเดียวได้ก้อยเลยพี่น้อง จานเล็กหนึ่งเลยนะนี่ ลงเรือได้ลงเรือมาดูกันนะเยอะ เดี๋ยวลงด้วยมาตอนเช้าเนาะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างครับตอนนี้ นี่อันนึงนี่เยอะเอาดูกันนะ เราได้ลุ้นเนา
ฉันแน่นะที่ไอ้คุยลุยกล้าน้องบอกด้วยช้าก็หนุ่มกรุง ก็ได้แต่
มันจะเป็นไซส์เล็กเพราะมันอยู่บ่ออีกบ่อหนึ่ง
ก็ได้แต่รอ
พี่น้อง ได้อยู่ ก้อยมัน ปลอดสารแล้วก็ เดี๋ยวรังสรรค์เมนูกันครับ กุ้งฝอยสดๆใสๆได้แล้วครับพี่น้องครับเป็นอันว่าหมานครับได้กินกุ้งเต้นแล้วครับวันนี้ครับและพี่น้องล่ะครับได้กุ้งแบบนี้จะทำอะไรกินกันครับมีเมนูอะไรแนะนำมาได้นะครับส่วนกบวันนี้ผมป่นกบเป็นที่เรียบร้อยครับกับข้าวจากธรรมชาติที่เราหากันได้ด้วยตัวเองครับภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับการรับประทานรสมือของตัวเองแบบนี้ครับนี่แหละครับกิจกรรมที่กระท่อมครับกุ้งเต้นดึบดึบดึบแบบนี้ทำให้พี่น้องน้ำลายแตกกันแล้วครับพี่น้องครับวันนี้กิจกรรมที่กระท่อมของผมรายงานเพียงเท่านี้แหละครับนี่แหละครับชีวิตแบบบ้านๆอยู่แบบเรียบง่ายมีความสุขดีครับธรรมชาติของบ้านเรายังคงหาอยู่หากินกันได้นะครับยังคงอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมพยายามรักษามันไว้เรื่องราวต่างๆดีๆที่นี่ที่กระท่อมบิ๊กสุรินทร์นะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนวิธีการก้อยกุ้งเดี๋ยวเราจะนำมาบอกกันครับว่าป่นกบของเราทำยังไงกันบ้างฝากติดตามคลิปของอาจารย์เปาสายบันเทิงอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับเปาสายบันเทิงนะครับเราลาไปแล้วบรรยากาศที่ทุ่งนาวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วครับพี่น้องครับมาเด้อโมเด้อโฮบายสวัสดีครับ